ยาเสพติดภายในห้องพักของเรานะครับ ตอนนี้ เจ้าหน้าที่นำตรวจค้นนะครับ น้องเป็นคน ของกลางนะครับ น้อง
มาชี้หน่อย
เป็นอะไรเลย
เป็นอะไร
อย่าไอนะ มาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยว แป๊บนึง
แล้วที่ขายส่งไปเป็น20 30 50 จีเนี้ยขายไปกี่เจ้าอะ
เจอก็ ขุดดูถนนอยู่ เข้าไปถึงอยู่ ขวามือนะครับ มันจะมีต้นหมากออกมาครับเพราะว่าเป็นห่วงแค่นี้ครับในเส้นทาง
ครับเดี๋ยวเราเริ่มปฏิบัติการกันเลยนะครับซุกซ่อนไว้นะครับ บริเวณหลังบ้านของต้นนะครับ ภายใน ป่านะครับ ไม่ไกลจากบ้านนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวผม ประสานกำลังร่วมนะครับของ 442 นะครับ ผม ที่ บ้านแหลนะครับ ที่บ้านแหลครึ่งกิโลนะครับ
ให้ดูก่อนให้ดูก่อน ช้าๆไม่ต้องรีบช้า
อ๋อเออ คือมันของมันใส่ถุง
โอเคเรียบร้อยยัง
เรียบร้อยครับ
มันต้องอย่างนี้แหละมันต้องอย่างนี้แหละครับ
นี่ไปไหนนี่ ไปไหนบ้างไปไหน
เดี๋ยวเราล็อกตังนี้นะเดี๋ยวตังบน
เนี่ยทางลงนี้
เออ
เมื่อวานขึ้นแต่มาทางนี้
ไม่ทางนี้
มันเป็นทางเดิน
ใครถือคอยเช็คให้ผู้ใหญ่บ้านเขา
เซอร์โฟมบอร์ดสีฟ้าอันนึง
เดี๋ยวกินข้าวนะครับ
อะไรรู้ได้ไหมมันสีเปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
เปลี่ยนก็ได้ไม่เป็นไรมาแค่ถ่ายรูปหรอก
นั่นแหละวันนั้นที่เราไปจับตอมกับตึงรถไปขูดกับที่ไม่เอาซื้อกวินซื้อไม่ออกไอ้ล้างว่าหมด